สวัสดีครับเกษตรกร ชุมชนคนเลี้ยงหมู ทุกท่านครับ วันนี้ครับ อยู่กับช่องบันทึกเรื่องของหมู กับฟาร์ม Boy and Newton ครับ ฟาร์มของเราครับตั้งอยู่บ้านนาอำเภอม่วงตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม วันนี้ครับ จะมาเล่าประสบการณ์ นะครับ เกี่ยวกับแม่พันธุ์สุกรอุ้มท้อง นะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ แม่สุ แม่สุกรตัวนี้นะครับ เป็นสุกรอุ้มท้องใกล้จะคลอดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับ แม่สุกรยังไม่คลอด อันที่จริงนะครับ แม่สุกรตัวนี้ถึงกำหนดคลอดแล้วนะครับ นะฮะผมจะให้ดู อ่าอันนี้จะเป็นการ์ดพันธุ์นะครับที่ผมทำเอาไว้นะครับ นะครับ กำหนดคลอดนะครับรอบนี้สิบสี่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่สุกรตัวนี้นะครับ หลังจากครบกำหนดคลอดไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่ปรากฏว่าแม่สุกรของผมนะครับ ยังไม่คลอด นะครับยังไม่คลอดลูกนะครับ และก็ยังไม่มี อาการที่จะแสดงว่าเขาจะคลอดนะครับ ให้ดูครับ สาเหตุ เหตุใดนะครับแม่สุกรที่อุ้มท้องถึงกำหนดคลอดแล้วแต่ยังไม่คลอดนะครับ สำหรับ เกษตรกรที่ เลี้ยงแม่พันธุ์สุกรใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่า ถึงกำหนดคลอดแล้ว แต่แม่สุกรยังไม่คลอดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ นี่อาจจะเป็นอาการปกติ ของแม่สุกรที่อุ้มท้องนะครับ อาจจะเป็นอาการปกติของเขานะครับ แม่พันธุ์ของผมตัวนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปดนะครับเลยกำหนดคลอดมาแล้วสี่วันนะครับ เลยกำหนดคลอดมาแล้วสี่วันนะครับ ผมสันนิษฐานอย่างนี้ครับว่า สาเหตุที่แม่อุทแม่สุกรยังไม่คลอดลูกก็เพราะว่านะครับ หนึ่งนะครับ ความสมบูรณ์ของลูกสุกรในท้องของเขานะครับ ยังไม่สมบูรณ์พอที่จะคลอดออกมานะครับ อันที่สองนะครับ จากประสบการณ์ที่ผม เลี้ยงแม่พันธุ์สุกรอุ้มท้องมา เป็นระยะเวลา นานนะครับ ผมจะ สังเกตเห็นว่านะครับ แม่สุกรที่ คลอดลูก ไม่ตรงตาม กำหนดเวลาที่เรานับไว้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ คลอดเลยกำหนดเวลาไป นานๆนะครับ อาจจะ สี่ วันถึงเจ็ด สัป เจ็ด วันนะครับ เวลาที่เขาคลอดลูกออกมานะครับ บางครั้งผมจะพบเห็นว่าเขา มี ลูกสุกรที่ไม่สมบูรณ์คลอดออกมาด้วย เช่นเป็นมัมมี่นะครับ หรือ ลูกสุกรที่คลอดออกมานะครับ มีร่างกายไม่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้แม่สุกรนะครับ คลอดลูกไม่ตรงตามกำหนดเวลา ปกตินะครับ ระยะเวลาอุ้มท้องของแม่สุกรโดยปกตินะครับ จะอุ้มท้อง หนึ่งร้อยสิบสี่ วันนะครับ วิธีการนับนับง่ายๆครับ สาม เดือน สาม สัปดาห์นะครับ สาม เดือน สาม สาม สัปดาห์ แล้วก็อีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ วันนะครับ ซึ่ง อาการเหล่านี้นะครับ เราจะหาวิธีการ แก้ไขได้ยังไงครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าหากว่าแม่สุกรของเรา อุ้มท้องแล้วนะครับ แล้วก็ ถึงกำหนดคลอดแล้วแต่ยังไม่คลอดนะครับ เราจะทำการ แก้ไขปัญหาโดยวิธีการต่างๆไม่ได้เลยนะครับ เราจะไปฉีดยาเร่งคลอดหรือฉีดยา อะไรต่างๆไม่ได้นะครับ จะทำให้ลูกสุกรเนี่ยออกมาโดยไม่สมบูรณ์นะครับ แต่วิธีการป้องกันนะครับ หรือแก้ปัญหาเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมขอแชร์ว่านะครับ หลังก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะผสมพันธุ์นะครับ ผสมนะครับ ผสมพันธุ์ให้แม่สุกรเนี่ยนะครับ เรื่องของอาหารนะครับ เรื่องของอาหาร เราต้องให้แม่สุกรกินอาหารที่ เพียงพอนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไร โปรตีนที่เหมาะสมนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ความสะอาดของคอกนะครับ ความสะอาดของคอก เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่เราต้องดูแลนะครับ การให้อาหารนะครับ ที่ปนเปื้อน เชื้อโรคอะไรต่างๆ จะทำให้ ลูกสุกรที่เราผสมเข้าไปนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์ อันที่สามครับ ก่อนที่เราจะผสมพันธุ์แม่สุกรให้ตั้งท้องนะครับ เราควรที่จะ ฉีดยาบำรุงนะครับ ให้แม่สุกรมีร่างกายที่สมบูรณ์นะครับ หรือว่า หลังจากที่แม่สุหลังจากแม่สุกรคลอด แล้วก็เราจับลูกหย่านมไปแล้ว เราก็ควรสังเกตว่าแม่สุกร ของเรานะครับ มีอาการอักเสบของอวัยวะหรือระบบสืบพันธุ์ภายในหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็ควรรักษาโดยให้ยาปฏิชีวนะเขาเข้าไปนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แม่สุกรที่ตั้งท้องนะครับ ไม่คลอดลูกตรงตาม เวลา ปกตินะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่ เรื่องที่ เราต้องวิตกกังวลมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับแม่สุกร ทุกตัวก็เป็นได้นะครับ แต่เมื่อที่เขาคลอดออกมาแล้ว อาจจะ มีลูกสุกรที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่ อะไรล่ะนะครับ ก็อาจจะเป็นได้ก็เราก็ต้องยอมรับนะครับ สำคัญที่สุดครับ การให้อาหารกับแม่สุกรนะครับ ต้องมีโปรตีนที่เพียงพอนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายแม่สุกรเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ลูกของเขาสมบูรณ์ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ ให้เกษตรกรคนเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยได้ศึกษานะครับ อาจจะไม่ใช่เกร็ดความรู้ที่สมบูรณ์หรือไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับสำหรับ ท่านใดที่มีองค์ความรู้ดีๆนะครับ หลังจากชมคลิปผมแล้วก็ สามารถคอมเมนต์หรือแสดงความเห็นใต้คลิปวิดีโอของผมได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดแลเอ้ยกดแชร์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ คลิปของผมด้วยนะครับ ช่องของเรานะครับ ชื่อช่อง บันทึกเรื่องของหมูนะครับ อยู่กับฟาร์ม Boy and Newton ครับ สวัสดีครับ